อยากให้มี perk ที่สวดเท่ากับชุบอะ แกว่าไหม
เออ ไม่ไม่ใช่
<laughs>
perk อะไม่น่าจะใช่ perk เลยให้ไวแบบนั้นไปเลยอะ
เออสวดเท่าชุบอะ ชุบไวอะเหมือน perk ชุบไวอะ ออกด่านนี้แปดสิบแปดรอบแล้วก็ตายทุกรอบตั้งแต่ปรับมาเนี่ยงงมากระบบ เอากล้องยูริกลับคืนมาเดี๋ยวนี้นะโกรธแล้วนะ
เออโกรธเหมือนกัน พี่เลยวิ่ง
พี่อยู่ชั้นสาม ฉันลงไปชั้นหนึ่งก่อนนะ
วิธีดีที่สุดคือการเสร็จพิธี
เชอมันโชว์มันเดินอยู่ข้างบนใช่ปะ
ใช่พี่ไปเปิดก่อนเลย
โอเคโอเคต้องรีบเซตเนาะ ไม่พี่จะรอคนข้างบนโดดลงมาพี่จะขึ้นข้าง
โอ้ไม่นะ
คังตะละปัตตัง ทิสวา สัพเพยักขา
วิโช
ปะลายันติ สักกัสสะ วชิ
โอ้ยไม่โดนได้ไงนิพา
คังตะละปัตตัง ทิสวา สัพเพยักขา ปะลายันติ สักกัสสะ วชิราวุธัง ทิสวานัสสะ คาถา สาทา ชนะ นยนาวุธัง วิเมธิสวา
โอเค จะมาพัง
อุ้ยเจอฉันชิบหายแล้ว อ้ายมึงอย่าอามานะกูว่าแล้วหาฉันไม่เจอ
คังตะละปัตตัง ทิสวา
ไหนเดินไวขึ้นสามสิบหน่วยคืออะไรอันนี้คือเดินไวขึ้นแล้วเหรอ perk ซัม perk ย่อเนี่ย
เออ นั่นคือเดินไวแล้ว
<laughs> อันนี้ก็เดินไวเหรอคะงงมาก เนี่ยเธอดูเดินไวมาก
ยะมะทะ ธนะปะกะสะจะ สัพเพ ทวาติสา
ไม่หรอก
เจวะ
ที่ที่เพิร์
อืม
กาฬวะกาทะนุริยะคัคคังตะละปัตตัง
กอาจจะแบบไม่ได้ทำงานก็ได้
ทิสวา สัพเพยักขา
<laughs>
ปะลายันติ สักกัสสะวชิราวุธังเวสสุวรรณ
เพิร์กไปทำงานไง
ไล่นิพายาโอ้ยไล่น้องโชว์ปักเดี๋ยวพี่เปิดเปิดกล่องตรงนี้ก่อนมีกล่องหนึ่งเห็นแล้วเห็นแล้วไปปักเลย ชั้นสามแล้วก็ชั้นหนึ่งมีอันหนึ่งเดี๋ยวพี่จะไปปักชั้นหนึ่ง เป็นการปรับผีที่น่าเฮียอีเจตอนนี้มันตันมึง พี่เจนมุดรูทำไมคะงง เออ
ทายะ วะภะตะนะ สักกัจจะ สัพเพ ทะวะ ปีศาเจ ภาระวะกาถะ
เกือบโดนตีฟรีเลย มันจะอามาไหมวะ
สักกัจจะ
เฮียพิธีครบแล้วนี่ว่า
น่าจะแบบไม่มีให้ปิดหลุมแล้วเนาะ จุกยังไงก็เรื่องของมึงเลย เฮ้ย
เฮียมันอยู่ชั้นสาม น้องโชว์ไป ไล่ไล่นิพาไล่นิพาชั้นสอง
เออ คุณเล่นเกมอยู่ไง เนาะทำไมมัน วิ่งโคตรไวเลย มีพาแค่สดไม่ทัน
สวดอยู่ชั้นสามค่ะ ได้แปดสิบ สวดชั้นหนึ่งเลยเด็กๆนิพาหน้าแดงแล้วอ่ะต้องการฮิวอ่ะ คนไทยนี่ นิพาขิด ต้องจุดแล้วนะ มิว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 ออกจากตรงนั้นก่อนน้องโช เดี๋ยวเดี๋ยวต้องชุบนิพาแล้วเราก็ต้องชิฮิวให้นิพาละ นี่ไปสวดก่อนนะ อ้าว
พี่ออกเกมอะ เดี๋ยว ใช่ไหมเนี่ย ครั้งแรกในชีวิต
เล่นมาตั้งนานเนี่ยเพิ่งจะรอด รอดเพราะผีชักปลั๊กบ้าบอ
รอผีชักปลั๊ก